พูดถึงเรื่องชาเขียวแล้วนะ เราเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยต้องรู้จักกันดีแน่นอน
รู้จักแน่นอนค่ะ
ถูกต้องเลยและที่สำคัญนะคะ ชาเขียวเนี่ยมีประโยชน์ต่างๆอีกมากมาย ถ้าคุณผู้หญิงท่านใดที่บอกว่ากำลังดูแลสุขภาพอยู่ หรือว่าชอบดูแลสุขภาพของคุณเนี่ยห้ามพลาดเลย
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับประโยชน์ต่างๆของชาเขียวมาฝากด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะชาเขียวนะคะมีประโยชน์มากมายเลยค่ะแล้วก็สารสำคัญในใบชาเขียวเนี่ยนะคะจะบอกได้ว่าชาเขียวเนี่ยเป็นโพลีฟีนอลค่ะ
ค่ะ อืม
ที่มีนะคะเขาเรียกว่าเป็นสาร antioxidant
ค่ะ
ในปริมาณที่ทรงพลังมากๆเลยแล้วก็ในใบชาเขียวแห้งนะคะจะมีตัวสาร
ค่ะ
antioxidant เนี่ยอยู่ในประมาณ 30% เลยทีเดียว
โอ้โฮถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วนะคะห้ามพลาดเลยรวมไปถึงนะคะสำหรับในชาเขียวเนี่ยยังมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆอีกมากมายด้วย
ใช่ค่ะอืม เยอะมากค่ะ
กรดอะมิโนวิตามินซีบำรุงผิวพรรณของคุณให้แบบว่าขาวขึ้นด้วยหรือว่าวิตามินบีรวมไปถึงวิตามินอีและยังมีสารต่างๆอีกมากมายเลยนะ
ขาวขึ้นใช่ จะบอกว่าเยอะมากๆเลยเพราะว่าในนี้นะคะในสารของชาเขียวเนี่ยยังมีตัวที่เป็นคลอโรฟิลล์ที่เราเคยได้ยินกัน
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
นะคะแล้วก็รวมไปถึงวิตามินอย่างที่บอกไปแล้วก็เกลือแร่ต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญเนี่ยประโยชน์ของชาเขียวใครที่ดื่มเข้าไปแล้วแน่นอนค่ะว่าเขายังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของคุณด้วย
อือหือ ใช่แล้วคือผู้หญิงทุกๆคนเนี่ยต้องการสารตัวนี้มากๆ
ถูกต้องเลยค่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะตามโรคต่างๆเนี่ยก็คือชาเขียวเนี่ยสามารถจะช่วยป้องกันได้อย่างเช่นโรคของผู้หญิงเลยที่เราจะต้องกลัวคือเขาบอกว่าโรคนี้นะคะสามารถพบได้ในผู้หญิงวัยกลางคนนั่นคือโรคไขข้ออักเสบหรือโรมาติกนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ โอ้ อันนี้กลัวอยู่เหมือนกันนะต้องดื่มชาเขียวเยอะๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่นะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะยังมีในเรื่องของชาเขียวไปลดเรื่องของคอเลสเตอรอลในร่างกายในลำไส้ในเส้นเลือด
อ๋อ ค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่กำลังนะดูแลรักษาสุขภาพในการจะลดน้ำหนัก
ค่ะ
บอกได้เลยว่าชาเขียวสามารถช่วยให้ร่างกายของคุณเผาผลาญนะคะได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียว
ถูกต้องเลยค่ะรวมไปถึงใครที่บอกว่ามีกลิ่นปากหรือว่าบางทีเนี่ยฟันผุได้ง่ายชอบทานขนมต่างๆชาเขียวเนี่ยสามารถช่วยคุณได้แน่นอนนะคะโดยที่เมื่อคุณดื่มไปแล้วเนี่ยนอกจากได้ประโยชน์ต่างๆในร่างกายแล้วยังดับกลิ่นปากแล้วก็ช่วยในเรื่องของฟันผุได้ด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โฮจะบอกว่าประโยชน์ของชาเขียวนะคะมีเยอะมากๆแต่ว่าจะทำยังไงล่ะคะให้คุณเนี่ยได้รับปริมาณของสารในชาเขียวได้เยอะมากพอในแต่ละวัน
ใช่ค่ะ ค่ะ เชื่อว่าบางทีเนี่ยเราดื่มเยอะไม่พอนะ
อือฮึค่ะ
คืออาจจะดื่มเยอะแล้วแต่ว่าจะดื่มชาเขียวทีนึงโอ้โหหลายๆสิบขวดคงจะไม่ไหว
ใช่
เยอะเกินไปแต่ว่าวันนี้ค่ะนี่เลย คาร่าพลัส
คาราพลัส
ในกล่องนี้เนี่ยมีส่วนผสมของชาเขียวด้วยนะคะ เพราะว่าคาร่าพลัสค่ะสกัดจากธรรมชาติ
ค่ะ
100% ค่ะ และมีสารเข้มข้นถึง 7 ชนิดด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะและแน่นอนอย่างที่บอกไปนะคะมีสารสกัดจากชาเขียวด้วยแล้วก็แน่นอนเลยว่าคุณผู้ชมนะคะทานไปแล้วจะรู้สึกได้ว่าคุณสุขภาพดีได้อย่างจริงๆเลยค่ะ
ค่ะ ถูกต้องเลยล่ะค่ะว่าแล้วเนี่ยเราก็ดื่มชาเขียวกันสักนิดนึงดีกว่าไหมคะ
อืม เนาะดูให้ดูว่าแบบชาเขียวมันแบบหน้าตาแบบนี้กินเข้าไปแล้วสุขภาพดียังไง
อ่า ใช่แล้วสุขภาพดีแล้วก็ยังสวยเหมือนเราสองคนด้วย
ใช่แล้วค่ะแต่วันนี้เราคงไม่ได้ทานแบบในปริมาณที่เต็มที่แบบจิบๆให้ดูแล้วกัน
ใช่ค่ะ
นะ
มาเรามากินชาเขียวกันดีกว่า
แต่ก่อนอื่นนะคะรู้ไหมคะว่าชาเขียวมีกี่ประเภท
อืม มีกี่ประเภทคะแอนนี่
มี2 ประเภทค่ะประเภทแรกนั่นคือชาเขียวจากญี่ปุ่นซึ่งเขาบอกว่าชาเขียวของญี่ปุ่นนี้ไม่ต้องคั่วนะคะแล้วก็มีวิตามินซีวิตามินอ
อ๋อ ค่ะ
e, ีแล้วก็รวมไปถึงนะคะยังมีสารอะไรเยอะแยะมากมายเลย
โอ้โห อันนี้อุดมไปด้วยบอกว่าวิตามินต่างๆด้วย
และแบบ ใช่และแบบที่2ก็คือของจีนนั่นเองแต่ว่าแบบนี้เขาบอกว่าต้องคั่วในกระทะร้อน
ค่ะ เฮ้ย อันนี้ดูดีนะ
แต่ว่าจะทำให้สารอาหารบางอย่างนะคะหายไปบ้างนั่นเอง้
แต่ว่ายังไงยังไง โอ ยก็ต้องเลือกเอาละกันว่าชอบแบบไหนชอบสไตล์ยังไง่แต่ก็เชื่อว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายของคุณแน่นอนแล้วสังเกตไหมว่าปัจจุบันนี้นะคะมีผลิตภัณฑ์ค่ะที่ทำจากชาเขียวเยอะมากเลยทีเดียว
อืม ต้องเลือกเอา ใช เยอะมากไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะคะอย่างเช่นขนมปัง
ขนมปังช็อกโกแลต
ขนมเค้กช็อกโกแลตโอ้โฮ
อา หรือว่าจะเป็นสำหรับครีมก็มีนะ
มี
ครีมดูแลผิวหน้าโฟมล้างหน้าเจลล้างหน้าต่าง
โอ้โฮยาสีฟันน้ำยาบ้วนปากเยอะแยะมากมายเลยค่ะอือฮึ
ๆใช่ค่ะแหมก็มีประโยชน์สักขนาดนี้
ใช่
รวมไปถึงถ้าใครที่บอกว่าอยากได้แค่กล่องเดียวแล้วมีประโยชน์ชาเขียวเยอะโดยที่ไม่ต้องดื่มเยอะไม่ต้องทานเยอะแนะนำคาร่าพลัสค่ะ
ใช่ คาราพลัสเลยนะคะนะก็เม็ดเดียวก็ทำให้เราได้ปริมาณที่มากพอเลยทีเดียวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะจากธาราปิ่นเกล้านะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ถ่ายทำกันในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เลยจะมาเทให้ดูกันแล้วเราจะจิบให้ดูกันนะคะ
ค่ะ วิธีเทชาค่ะแบบไทยแบบไทย
โอ้ยเทชาแบบไทยค่ะแบบญี่ปุ่น
แบบไทย
คงนานมาก
เลยคงต้องคิดก่อนนะคือลีลาต้องสวยพริ้วมากเลยนะ สีแบบนี้จากจีนหรือเปล่าคะ
<laughs> อ่าสักครึ่งแก้ว
สักครึ่งแก้ว คือจะบอกว่าดื่มเยอะๆเนี่ยก็คงจะไม่ไหวคาร่าพลัสค่ะ
ใช่ค่ะ ช่วยคุณได้
ง่ายกว่าเยอะ
จริงๆ
<laughs> มาค่ะแล้วสาวสวยอย่างเราก็
อ่ะ Cheers
มาดื่มดริงก์ค่ะ
อืม
Sit here on the stairs, 'cause I'd rather be alone. If I can't have you right now.